เคยสงสัยไหมครับว่าในกราฟราคาที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ย มันอาจจะกำลังซ่อนแผนการอะไรบางอย่างของรายใหญ่เอาไว้ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาลองถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันครับ ว่าพวกเขากำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ โอเคครับ เรามาเริ่มไขปริศนานี้กันเลยดีกว่า โดยจะมองกราฟณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ ให้เป็นเหมือนแผนที่เกิดเหตุ เบาะแสแรกที่เราต้องหาก็คือ ภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดก่อนครับ เอาละครับ ก่อนจะทำอะไรต่อไปเนี่ย เราต้องรู้ตำแหน่งของคู่ต่อสู้ก่อน เริ่มจากฝั่งขายเลย ว่าพวกเขาไปสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งเอาไว้ตรงไหน แล้วไอ้เจ้า supply zone เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดได้ง่ายนะครับ มันเหมือนกับป้อมปราการของฝั่งขายเลย เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ครั้งก่อนพวกเขาเคยออกมาปกป้องอย่างแข็งขัน แล้วก็มีแนวโน้มสูงมาก ๆ ที่จะทำแบบเดิมอีกครั้งถ้าราคากลับขึ้นไปทดสอบ จุดที่น่าจับตาที่สุดเลยก็คือ แนวป้องกันหลักของฝั่งขาย ที่โซนราคา สามพันหกร้อยห้าสิบห้า ถึง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละครับ จะเห็นเลยว่าราคาเคยพยายามจะพุ่งขึ้นไป แต่ก็โดนทุบกลับลงมาอย่างแรง โอ้โห ไส้เทียนยาวขนาดนี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ามีกำแพงขายขนาดใหญ่รออยู่ตรงนั้น พอเรารู้ที่มั่นของฝั่งขายแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวที่เราต้องไปส่องฐานทัพของฝั่งซื้อกันบ้าง มาดูกันครับว่าพวกเขาเตรียมตั้งรับกันไว้ที่ไหน สำหรับ demand zone ก็คือตรงกันข้ามเลยครับ มันคือฐานที่มั่นของฝั่งซื้อนั่นเอง เป็นเหมือนจุดเติมเสบียงสำคัญ ที่พวกเขาพร้อมจะเข้ามาในตลาดเพื่อดันราคาให้สูงขึ้นไปอีก ฝั่งซื้อเองเขาก็มีฐานที่มั่นสำคัญอยู่ สอง แห่งเหมือนกันนะครับ แห่งแรกคือ แนวรับระยะสั้นๆ ที่ สามพันหกร้อยสามสิบสอง ถึง สามพันหกร้อยสิบสาม แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือฐานทัพใหญ่ที่อยู่ลึกลงไปอีกหน่อย ซึ่งเป็นจุดที่เคยส่งราคาให้พุ่งทะยานขึ้นไปในครั้งล่าสุดนั่นเองครับ เอาล่ะครับ นอกจากฐานที่มั่นใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันชัดๆ แล้วเนี่ย มันยังมีร่องรอยที่แนบเนียนกว่านั้น ที่พวกรายใหญ่ทิ้งเอาไว้ด้วย ซึ่งเปรียบไปแล้วก็เหมือนข้อมูลวงในที่ซ่อนอยู่ในกราฟเลยทีเดียวครับ FVG ชื่ออาจจะดูเท่ๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันก็คือช่องว่างของราคานั่นเองครับ นึกภาพตามนะครับ เหมือนกับว่าตลาดมันวิ่งเร็วเกินไป จนทิ้งช่องโหว่เอาไว้ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว ราคาเนี่ยมักจะย้อนกลับมาปิด หรือเติมเต็มช่องว่างพวกนี้เสมอ แล้วในกราฟนี้เราก็เจอช่องว่างที่น่าสนใจอยู่ สอง แห่งครับ แห่งแรกคือช่องว่างหลักด้านล่าง แถวแถวๆสามพันหกร้อยสอง ที่ราคามีโอกาสสูงมากที่จะลงมาปิด gap นี้ กับอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเล็กๆ ที่อยู่ด้านบน อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะอาจจะเป็นกับดักที่รายใหญ่สร้างไว้ล่อให้คนเข้าไปติดก็ได้ ส่วน Order Blocks นะครับ เป็นร่องรอยที่เฉพาะเจาะจงยิ่งกว่า FVG อีกครับ มันเหมือนการปักหมุดลงบนแผนที่เลยว่า เฮ้ย แท่งเทียนแท่งเนี้ยนี่แหละ คือจุดที่พวกสถาบันการเงินใหญ่ๆ น่าจะเข้ามาซื้อขายกันด้วยเงินจำนวนมหาศาล แล้วดูนี่สิครับ ชัดเจนมากที่ด้านล่างเราเห็น bullish order block ที่เป็นเหมือนแท่นยิงจรวด ส่งราคาพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง และที่ด้านบนสุดก็มี bearish order block ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกำแพงเหล็กคอยหยุดการบุกครั้งนั้นเอาไว้ โอเค ตอนนี้เรามีเบาะแสเต็มมือไปหมดเลยครับ ทั้งโซนซื้อโซนขาย FVG Order Block ทีนี้เราลองเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาประกอบร่างกันดีกว่า ว่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรกันแน่ บทสรุปในตอนนี้ก็คือ ถึงแม้ภาพรวมใหญ่ ๆ จะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ราคาเหมือนกำลังถูกบีบอัดอยู่ระหว่างกำแพงของฝั่งขาย และฐานที่มั่นของฝั่งซื้อเลย เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมาก ๆ สถานการณ์แบบนี้ทำให้เราพอจะมองเห็นแผนการเล่นของรายใหญ่ได้เป็น สอง ทางหลักๆ เลยครับ หนึ่ง. คือ แผนสลัดเม่า คือทุบราคาลงมาเล็กน้อย เพื่อเก็บของก่อนจะลากขึ้นไปจริง ๆ หรือ สอง คือแผนทุบเอาจริง เพื่อถอยไปตั้งหลักที่ฐานทัพใหญ่ด้านล่าง ซึ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม และการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้มีจุดหมุนที่สำคัญมาก ๆ เลยอยู่ที่ตัวเลขเพียงตัวเดียวเลยครับ นั่นก็คือ สามหกหนึ่งสาม ใช่แล้วครับ สามหกหนึ่งสาม คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ มันคือเส้นแบ่งเขตแดนที่จะบอกเราว่า รายใหญ่กำลังจะเลือกเล่นเกมไหนกันแน่ การที่ราคายืนเหนือได้ หรือว่าจะหลุดลงไป จะเป็นตัวเฉลยทุกอย่างเลย การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับการที่เราได้แผนที่กลยุทธ์ของรายใหญ่มาไว้ในมือ และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราเห็นแผนของพวกเขาแล้ว หมากตัวต่อไปของเราควรจะเป็นอะไร